จะถูกกว่าในตัวเมืองนะครับสามารถที่จะขอความอนุเคราะห์ในในพื้นที่ได้ นะครับ ก็ ถือว่าเป็น อี พี แรกที่ที่ได้มีการพูดคุยกันนะครับก็เชื่อว่าน่าจะมี Live Talk ครั้งสองสามสี่ผมก็จะจะมา เล่าแล้วก็ ให้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับลีก อย่างหนึ่งก็อยากให้พวกเราภูมิใจด้วยนะครับว่า Korat Super League นะ มันคือลีกหนึ่งเดียวของจังหวัด ที่โตขึ้นมาเกิดขึ้นมาได้ เพราะหลายๆจังหวัดพยายามที่จะสร้างลีกขึ้นมาแต่สุดท้ายเนี่ย เหมือนอย่างเราต้องเข้าใจในปรัชญาของลีกมันด้วยนะครับ การทำตรงนี้มันไม่ใช่ทำแค่ปีสองปีแล้วจบมันไม่ใช่บอลทัวร์นาเมนต์นะครับมันเป็นการ ทำระยะยาว เพราะเป้าหมายอย่างที่เราบอกคือผมต้องการให้ลีกให้สโมสรแข็งแรงแข็งแรงของผมหมายถึงอะไรเขายืนอยู่ได้ด้วยตัวเองมีรายได้เหมือนกับเป็น องค์กรสถาบันเหมือนอย่างเป็นบริษัทที่มีรายได้ ดูแลได้ ดูแลตัวเองได้อยู่ในพื้นที่ได้พัฒนาเศรษฐกิจ ของท้องถิ่นได้ เป็นเวทีให้กับเยาวชนในท้องถิ่นเราได้ได้พัฒนาฝีมือดาวต่อ จนกระทั่งมีแมวมอง ยกระดับไปอีกลีกไปอีกขั้นหนึ่ง นี่คือเป้าหมายของการสร้างลีก และอยากให้ชาวโคราชภูมิใจในตรง Korat Super League เพราะในอนาคตเนี่ยเราก็จะพยายามดึงทุกภาคส่วนของทั้งหน่วยงานราชการ ในพื้นที่ในจังหวัดให้เข้ามาร่วมกัน พัฒนาลีก Korat Super League นี้ให้เป็นลีกประจำจังหวัดของเราแล้วก็ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาด้วยกัน นี่คือเป้าหมายของเรา ตรงนี้เราคงทำในระยะยาวนะครับ ทุกๆปีมันก็จะมีปัญหาให้ให้เราต้อง ต้องทำต่อเนื่องฉะนั้นเราก็อยากที่จะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ครับ มีคำถามอะไรไหมครับผมคุยอยู่คนเดียวเลย น่าจะมีครั้งต่อๆไปนะครับก็อันนี้คือเหมือนกับเป็น อี พี เปิดตัว ครับก็จะมีครั้งหน้าก็จะมีรายงานข่าวสารต่างๆรายงานความคืบหน้า ครับ มีน้องถามมานะครับจากอำเภอไหนไม่รู้เนี่ยครับ จากปากช่องนะครับ ว่าเปิดรับสมัครถึง ถึงวันไหน ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่จนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ ก็อย่างน้อยก็ มาทักทายพูดคุยกันนะครับถึงแนวทางถึงอะไรเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำในด้านต่างๆเราพร้อมที่จะสัญจรสัญจรไปให้ข้อมูล ในถึงอำเภอของท่าน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนเพื่อให้ได้แนวทางที่ชัดเจนหรือ การทำงานที่ชัดเจนเพราะเราต้องการสร้างระยะยาวฉะนั้น ถ้าเราเริ่มต้นด้วยด้วยแนวทางที่ถูกต้องการเดินเนี่ยมันก็จะเดินง่าย นะครับเราก็จะไปให้คำแนะนำเกี่ยวกับการสร้างสโมสรฟุตบอลให้กลายเป็นฟุตบอลอาชีพรายได้มาจากไหน รายรับทำยังไง สร้างโครงสร้างการตลาดแบบไหนสิ่งพวกนี้เราก็จะเอาประสบการณ์โดยตรงจากสโมสรที่ประสบความสำเร็จอย่างพี่ไม้ซีหรือขามสะแกแสง เข้าไปให้ประสบการณ์โดยตรงกับกับพวกเรา ซึ่ง Korat Super League สัญจรน่าจะมีครั้งต่อๆไปนะครับเราก็จะลงในพื้นที่ เรายินดีที่จะให้ข้อมูลแล้วก็พัฒนา ลีก ของจังหวัดเราไปพร้อมๆกัน ก็เชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายๆอำเภอที่สนใจเข้ามาร่วมเพราะต่อไปเนี่ยถ้าโครงสร้างลีกมันมันเป็นลำดับชั้นแล้วเนี่ย การสมัครร่วมลีกก็จะต้องเป็นตามขั้นตอน มีระบบลีกขึ้นไปตอนนี้ยังเปิดกว้างเพราะว่ามัน เป็นฤดูที่การที่สามครับมันยังยังเพิ่งเริ่มต้น นะครับ ขอบคุณน้องจากทาง ปากช่องนะครับที่ที่ถามมา ของ ของโชคชัยใช่ไหมครับ ก็ ถ้าเข้ามาทางแชท inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้น้องเขาดู ข้อมูลแล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์ เราก็จะเข้าไปคุยแล้วก็ให้ข้อมูล เพราะ Korat Super League สัญจรน่าจะมีครั้งต่อไปครับเราก็จะลงไปในพื้นที่เลย นะครับ ครับ ก็ขอบคุณ แฟนบอลชาวโคราชสโมสร ของคนโคราช ในหลายๆอำเภอแล้วก็ขอบคุณที่ ทักแชทมาถามนะครับก็ขอบคุณมากๆก็เดี๋ยว Live Talk ครั้งต่อไปเนี่ยวันไหนเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีนึงนะครับสำหรับสโมสรที่สนใจ ต่างอำเภอสนใจที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน Korat Super League นะครับ ก็สามารถส่งข้อมูลมาได้ครับสอบถามกันได้ทางช่องแชทนะครับ เราก็ยินดีที่จะ เปิดรับสมัครเปิดกว้างให้ข้อมูลทั้งหมดถึงแนวถึงแนวทางวิธีการ การทำทุกอย่างครับเราเราอยากให้ สโมสรเราเนี่ยในจังหวัดเราเข้มแข็งสิ่งที่ผมเห็นต้องการฝ่ายจัดการแข่งขันต้องการเห็นมากที่สุดคืออะไรรู้ไหม สโมสรอำเภอเนี่ย สามารถเลื่อนชั้นไปอยู่ในลีกดิวิชั่นสามได้ ทีสามได้ ไปเล่นลีกอาชีพได้นี่คือ สิ่งที่เราต้องการมากที่สุด เหมือนอย่างราศีสไล ของศรีสะเกษครับตอนนี้เขาขึ้นไปเล่นทีสามนี่เป็น สโมสรระดับอำเภอนะครับ นี่เราจะสร้างสิ่งเหล่านี้แหละนี่คือเราอยากให้อยากเห็นมากๆเลยสามสิบสองอำเภอบ้านเรามันต้องมีสักหนึ่งสโมสรละหนึ่งอำเภอแหละ ไปเล่นในลีกอาชีพ ไปเล่นสนามบ้านตัวเองเลยเล่นอย่างด่านขุนทดก็ไปใช้สนามด่านขุนทดคนดูให้เต็มสนามเลยหรือพิมายนี่ครับ ไปเล่นทีสามแล้วคนดูเต็มสนามนี่คือเป้าหมายที่เราอยากพัฒนาสิ่งเหล่านี้นะครับ เราอยากเห็น การเติบโตของท้องถิ่นเรา จังหวัดเราจังหวัดใหญ่ประชากร สองล้าน ห้าล้านยังคือประชากรแฝงแล้ว คิดดูแล้วอำเภอทั้งสามสิบสองอำเภอมันใหญ่มากนะครับ ทำไมเราจะสร้างสโมสรท้องถิ่นไม่ได้ มันต้องเริ่มจากวันนี้นะครับเริ่มจากวันนี้ทำจากวันนี้นะครับ เริ่มพัฒนาจากตรงนี้นะครับ ครับก็สำหรับสโมสรท้องถิ่นไหนสนใจก็ ทักแชทมานะครับพูดคุยกันเราจะได้ให้ข้อมูลแล้วก็ ให้คำแนะนำต่างๆ เพื่อที่ทางท่านจะได้กลับไปคุยกับ พื้นที่ของท่านแล้วก็ สมัครกันเข้ามานะเรายังเปิดกว้างจนถึงเดือนกันยานะครับ แต่เราไม่ได้เน้นปริมาณเราต้องการสโมสร ที่มีความเข้าใจในแนวทางที่เรากำลังสร้างเพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นดี เข้าใจหลักการในแรกเริ่มต้นการโตการพัฒนามันจะเร็วเหมือนอย่างของพี่มา เอฟ ซี นะครับ มาปีแรกเนี่ย ตีโจทย์ต่างๆแตกหมดเลยเข้าใจในสิ่งที่เราวางไว้หมดซึ่งผมดีจะดีใจมากถ้าวันหนึ่งพี่มา เอฟ ซี เนี่ยไปเล่นในทีสาม มันเป็นความ ประสบความสำเร็จของคนฝ่ายจัดแข่งขัน Korat Super League เลยเราอยากเห็นสโมสรในท้องถิ่นแบบนี้โต แล้วก็ เป็นสถาบันลูกหนังให้กับคนในพื้นที่เด็กเด็กเยาวชนในพื้นที่ได้สามารถที่จะต่อยอดจนถึงสุดทางนะครับ เพราะบ้านเรานี่ยังยังไม่มีสโมสรรองรับมากพอ เทียบกับปริมาณของเยาวชนที่ที่ในจังหวัดบ้านเรา บางทีอยู่โนนแดงนะครับสุดท้ายไม่มีอะไรให้เล่นไม่มีลีก ก็หยุดละสี่สิบห้าไปไหนต่อไม่ได้แต่ถ้ามีสโมสรรองรับเขาเล่นได้จนถึงสามสิบ สี่สิบปี มีรายได้พัฒนาต่อเนื่องนี่แหละครับ นี่คือเป้าหมายของเรานะครับ ก็ขอบคุณทาง ทีมงานจากปากช่องแล้วก็โชคชัยนะที่สอบถามเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะมีการพูดคุยกันในเบื้องต้นนะครับแล้วก็จะได้ให้ข้อมูลกัน อยากให้เข้าใจในหลักการตั้งแต่แรกนะครับเพื่อที่จะพัฒนาได้ ทิศทางเดียวกันเข้าใจหลักการหลักเกณฑ์เดียวกันนะครับเราพร้อมที่จะ เปิดโอกาสให้กับทุกๆสโมสรทุกๆทีม นะครับ ก็วันนี้ ขอบคุณ พี่น้องชาวโคราชสโมสรท้องถิ่น ในหลายๆอำเภอ นะครับ ที่ให้ความสนใจแล้วก็ สอบถามเข้ามาแล้วก็ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา Korat Super League ไปด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยว Live Talk ครั้งหน้าก็วันไหนเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบนะครับก็ถ้ามีเวลาก็ จะจัดสรรเวลาแล้วก็มานั่งพูดคุยให้กับให้ข้อมูลกับพวกเรานะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ ให้โอกาส ผมมานั่งพูดคุยนะครับ ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับ